สวัสดีค่ะ เม่ลัยมาแล้วนะคะ วันนี้จะเราจะมาทำวุ้นเค้ก เค้กวุ้นวันเกิดนะคะ ดอกไม้สีหวานๆกันนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ก็จะมีวุ้นนะคะ เม่ลัยใช้ตราจรวดนะคะ มีน้ำตาลทรายขาว กะทิ เม่ลัยใช้ของอัมพวานะคะ แล้วก็จะมีเกลือ มีใบเตยนะคะ สองถึงสาม ใบ เครื่องชั่งง่ายๆนะคะ ที่เราหาได้ในบ้านเรา มีหม้อนะคะ ก็ใช้หม้อที่เรามีนะคะ ในครัวของเรา มีทัพพี มีช้อน ช้อนนี้เอาไว้ตวงวุ้นนะคะ แล้วก็ในการทำเค้กเราก็จะมีเป็นพลาสติกใส่เค้กนะคะ ก็เม่ลัยก็แนะนำเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบพลาสติก เพราะว่าถ้าใส่กระดาษ ตามปกติของวุ้นเนี่ยอาจจะมีน้ำออกมานะคะ แล้วก็ทำให้กระดาษเปียกได้ ใช้เป็นแบบพลาสติกนะคะ ทรงนี้ อันนี้วันนี้ทำหนึ่งปอนด์นะคะ แล้วก็จะมีพิมพ์เค้ก มีถ้วยนะคะ เล็กๆเอาไว้ใส่ ตอนที่เราเตรียมนะคะ มีสีนะคะ อของเม่ลัยนี่จะมีสีเหลือง สีเขียว สีฟ้า สีม่วง แล้วก็สีชมพู มีหลอดหยดนะคะ แล้วก็จะมีฟองดองนะคะ มีพิมพ์นะคะ พิมพ์ตัวหนังสือที่เราจะใช้ในการเขียนชื่อ มีป้าย Happy Birthday นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราจะเลือกแบบไหนนะคะ ต่อมาก็จะเป็นฟองดอง ที่เป็นดอกไม้นะคะ ที่เม่ลัยเลือกมาก็จะเป็นดอกกระหล่ำนะคะ ตัวใหญ่นี้ดอกกระหล่ำ ตัวนี้ก็จะเป็น ดอกซากุระ แล้วก็จะเป็นดอกกุหลาบนะคะ ก็ขนาดก็แล้วแต่เรานะคะ มีดอกใหญ่ดอกเล็กผสมกัน หรือบางคนอาจจะชอบดอกขนาดเดียวกันก็ได้ แล้วแต่เราว่าเราจะเลือกลายไหนจัดดอกไม้นะคะ แล้วก็จะมีดาว มีใบไม้นะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่นะคะ อ่า อันดับแรกเราจะมาเริ่มจากแช่วุ้นเลยนะคะ อ่า เราใช้น้ำนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนะคะ อันนี้หม้อก็จะประมาณห้า ห้า ห้าขีด ห้าร้อย กรัมนะคะ รวมกับน้ำแล้ว หนึ่งพันห้าร้อย ก็จะเป็น สองพัน นะคะ น้ำใช้ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตร หรือ หนึ่งพันห้าร้อย กรัมนั่นเองนะคะ ใส่วุ้นลงไป สอง ช้อนโต๊ะ วุ้นหนึ่งซองก็จะประมาณสี่ช้อนโต๊ะนะคะ วุ้นหนึ่งซองก็จะทำได้สองครั้ง อ่า แล้วก็คน แช่วุ้นไว้ สิบ นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งไฟ ค่ะ เมื่อได้ สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็มาตั้งไฟนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ แล้วก็คนนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนวุ้นละลาย ใส่ใบเตยนะคะ ตัดแบบนี้แล้วกันนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอม เพิ่มกลิ่นหอม ก็คนไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังไม่ละลายมันก็จะมีเม็ดวุ้นติดอยู่ที่ทัพพีนะคะ ตอนนี้วุ้นก็เดือดแล้วนะคะ เราก็คนไปเรื่อยๆ สักสามนาทีหลังจากที่มันเดือดแล้ว ที่เม็ดวุ้นหายไปแล้ว แสดงว่ามันสุกแล้ว เราก็ใส่กะทิลงไปนะคะ ใส่กะทิลงไป ห้าร้อย มิลลิลิตร นะคะ ใส่เกลือเพื่อตัดมันลงไปนะคะ ประมาณครึ่งช้อนชา แล้วคนต่อไปเรื่อยๆ เพื่อให้เกิดความมันนะคะของกะทิ แต่อย่าให้กะทิเดือดมากจนแตกฟอง เดี๋ยวอีกสักพักเราให้กะทิมันแล้วเราก็จะใส่น้ำตาลลงไปพอกะทิได้ที่เติมน้ำตาลลงไป ห้าร้อย กรัม แล้วก็คน คนอีกต่อไปเรื่อยๆ พอน้ำตาลละลายเดือดได้ที่แล้วเราก็ปิดไฟค่ะ เราใช้ได้แล้วนะคะ ใบเตยก็ตักออก อันดับแรกเราก็จะทำตัวดอกไม้ก่อนนะคะ ตักแบ่งมา ทำป้ายแล้วก็ตามด้วยดอกไม้ ตักแบ่งมานิดหน่อยเล็กน้อยนะคะ ตักแบ่งใส่ถ้วยมา อันดับแรกนะคะจะเริ่มจากป้าย Happy Birthday ก่อนนะคะ เป็นตัวหนังสือ เพราะว่าในขณะที่มันร้อนตัวหนังสือมันจะได้แกะง่ายนะคะ Happy Birthday นี้จะใช้สีขาว แล้วก็หยอดลงไปนะคะ ค่อยๆหยอดลงไปในพิมพ์ที่เป็นตัวอักษร เราจะใช้สีขาว ซึ่งจะใช้สีอะไรก็แล้วแต่เรานะคะ แล้วแต่ความชอบ แล้วแต่การออกแบบของเราว่าเราอยากให้มันออกมาเป็นสีอะไร หยอดตัวอักษรเสร็จแล้วนะคะ ต่อไป Melayeก็จะมาหยอดสีขาว ค่ะเดี๋ยว Melayeก็จะเอามาหยอดที่ดอกซากุระนิดนึงนะคะ ให้มีผสมสีขาวเป็นสีชมพูกับสีขาว หยอดลงไป ตรงฐานล่างสุดของมันให้มันแซมออกมาเป็นสีขาว อันนี้ก็แล้วแต่เราเหมือนกันนะคะ ค่ะ จากนั้นก็จะมาหยอดดาวตัวนี้นะคะ ใช้สีเหลือง สีเหลืองหนึ่ง หยด หยอดลงไป แล้วก็จะหยอดตรงเกสรดอกกระหล่ำด้วยนะคะ ให้มันมีสีม่วงอ่อนๆตัดสีเหลือง แล้วก็จะหยอดที่ดาวด้วยนะคะ ให้มีสีเหลืองสักสองดวง แล้วก็จะใช้สีเขียวผสมลงไปเพื่อ ให้เป็น เขียวหยอดใบไม้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เราว่าเราอยากได้เขียวแค่ไหน ถ้าอยากได้เขียวเยอะก็ใส่ลงไปอีกสักหยด แล้วก็คน ถ้าอยากได้เขียวไม่เยอะก็สีฟ้าก็ได้นะคะ ผสมลงไปกับสีเหลือง เอาเขียวแค่นี้พอ แล้วเราก็มาหยอดใบไม้ เขียวยังไม่ได้ จะใช้สีฟ้าผสมลงไปอีกนิดนึงนะคะ เพื่อให้ได้ความเขียว เยอะกว่าเดิม น่าจะใช้ได้แล้ว แล้วก็หยอดลงไปในพิมพ์ใบไม้ นี่เลย มีฟองอากาศเราก็ดูดออกนะคะ ถ้ามีฟองอากาศนี่ตัวหลอดนี่ใช้ดีมาก มันจะสามารถดูดฟองอากาศได้ดี ได้แล้วใบไม้ ค่ะ ต่อไปก็จะใช้สีฟ้านะคะ เตรียมน้ำวุ้นของเรามาสีฟ้าเพื่อใช้เป็นพื้นหลังเป็น background ของ Happy Birthday นะคะ สีฟ้าอาจจะเข้มหน่อยสักสองหยด แบ็กกราวด์ของตัวนี้ แล้วก็ ตัวหนังสือนะคะ ตัวหนังสือชื่อ ชื่อของ อ่า คนที่เป็นเจ้าของวันเกิด อ่า หยดลงไป มีฟองอากาศเราก็ดูดออก ต่อไปจะเป็นตัวอักษรนะคะ ก็ใช้สีฟ้าเพิ่มความเข้มลงไปอีกหยดหนึ่ง เป็นตัวอักษร มันจะได้ชัดขึ้นนะคะ ตัวอักษร ตัวอักษร ชื่อ ของเจ้าของวันเกิดที่เราจะใส่นั่นเองนะคะ ตัวอักษรก็จะมีพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะ แล้วก็จะมีสระ มีเลขนะคะ อ่า อย่างเม่ลัย หยดปอปลา เราก็ค่อยๆหยดลงไปนะคะ สระอา ไม้จัตวา สระเอ แบบนี้นะคะ ค่ะ จากนั้นเราก็ตักน้ำวุ้นแบ่งมาอีกนะคะ ทีนี้เราจะมาทำดอกกะหล่ำปลีตรงนี้นะคะ เราจะทำสีม่วงอ่อนๆนะคะ ใช้สีม่วงหนึ่งหยด แล้วก็คน ใส่อีกนิดนึง คน จากนั้นก็ดูด ใส่ลงไปเลยนะคะ เททับ ลงไปเลย ตรงที่เราหยดเกสรไว้ ใส่ลงไป จนเต็มนะคะ หยดลงไปให้เต็ม แล้วก็ หยดลงไปในดอกกุหลาบอีกดอกหนึ่งสีม่วงนะคะ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่เราเหมือนกัน เม่ลัยใช้ดอกไม้สีม่วงสองดอก แล้วก็จะมาหยดสีม่วงลงไปในสตรอเบอรี่อีกสักสองลูกนะคะ สตรอเบอรี่จะเอาสีม่วงสองลูก แล้วก็สีชมพูสองลูก ต่อไปเราก็จะมาเตรียมในส่วนของสีชมพูนะคะ สีชมพู หนึ่งหยดก่อน สีชมพูอ่อนๆก่อน จะใส่ลงไป ในดอกไม้เล็ก ในสตรอเบอรี่อีกสองลูก แล้วก็ในดาว แล้วก็จะเพิ่มความเข้มของสีชมพูลงไปอีกนิดนึง เพื่อใส่ดอกไม้ดอกที่ใหญ่ขึ้นมานะคะ เพื่อให้มัน ดูมีมิติ หน่อย ใส่ลงไปเลย ให้เต็ม อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบเหมือนกัน แต่จะขนาด ยังไม่ใหญ่มาก ใส่เต็ม ทีนี้เราก็จะเพิ่มสีชมพูให้เข้มขึ้น ใส่ดอกไม้ที่เป็นดอกใหญ่ ดอกซากุระ อีกหนึ่งหยด ไปก่อนหน้านี้แล้ว ไม่ไร ใส่ลงไปให้เต็มนะคะ ในส่วนของฟองดองต่างๆ เราก็ตั้งไว้ให้เซตตัว แล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ในส่วนของฐานเค้กเราก็เท น้ำวุ้นนะคะที่เหลือลงไป จนเต็มนะคะ ให้ประมาณว่าเต็มแล้วก็ มีฟองอากาศเราก็ใช้หลอดดูดนี่แหละ ดูดออก แล้วก็ตั้งไว้ให้เย็น แล้วค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะคะ ถ้ามีฟองเราก็ใช้หลอดดูดดูดออกนะคะ หลอดดูดนี้ใช้ได้ดีมากเลยในการที่จะดูดฟองอากาศ ออกไป วุ้นเซตตัวนะคะ สักประมาณ สามสิบ นาที เราก็เอามาแช่ตู้เย็นนะคะ ทั้งตัวฟองดองแล้วก็ตัวฐานเค้กนะคะ แช่ไว้ประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ค่ะ เมื่อวุ้นเซตตัวเสร็จแล้วนะคะ เราก็ออกมาจากตู้เย็นนะคะ เราก็มาทำการแกะฟองดอง แกะออกมาจากพิมพ์เลย ก่อนที่จะแกะเดี๋ยวเรามาแช่วุ้นใสเพื่อที่จะเป็น ตัวเชื่อมนะคะ เราจะใช้น้ำประมาณถ้วยหนึ่งนะคะ ใส่น้ำถ้วยหนึ่ง แล้วก็จะใช้วุ้นประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ไม่ได้เยอะมาก อ่า แช่ลงไปนะคะ ก็แช่ไว้ เราทำประกอบ ดอกไม้เสร็จ เราก็จะค้างตัวนี้นะคะ เพื่อที่จะทำวุ้นใสมาเชื่อม ต่อไปเราจะมาแกะพิมพ์ออกจากฟองดองนะคะ อันนี้เป็นกะหล่ำ ซึ่งฟองดองถ้าจะให้แกะง่ายเราก็จะตัดนะคะ อันนี้เป็นดอกกะหล่ำ ต่อไปก็จะเป็น ดอกซากุระ เราก็จะบีบออกดันออกมานะคะ อ่า ก็ได้ดอกซากุระแล้ว เราก็ใส่ในถาดไว้ แล้วก็จะเป็นดอกกุหลาบเล็กๆ แกะออกมาให้ให้หมดนะคะ แกะทุกอย่าง
อืม
เออ เดี๋ยว อย่าเป่า อ่า ดอกไม้ต่างๆนะคะ ที่เราแกะออกมาแล้วนะคะ แล้วก็ใส่ไว้ในถาดรอก่อน จากนั้นเราก็จะมาแกะ ตัวฐานเค้กนะคะ จับหน้าเค้กนะคะ คว่ำลง แล้วก็ค่อยๆดึงออก อ่า ก็จะได้แล้วนะคะ ตัวฐานเค้ก แล้วเรามาประกอบ ดอกไม้กันเลยนะคะ
อืม
อ่า ต่อไปเราก็จะมาประกอบดอกไม้นะคะ อ่า เริ่มต้นเลยจากดอกกระหล่ำ ต่อไปดอกซากุระ แล้วก็ใบ เราเอาป้าย Happy Birthday ก่อน เอาใบก่อนแล้วกัน ใส่ใบลงไป อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะว่าเราจะออกแบบยังไง ต่อได้ ขึ้นอยู่กับการออกแบบของเรา อันนี้ใส่ดอกเล็ก ป้าย Happy Birthday อ่า ต่อไปเป็นป้าย Happy Birthday ถ้ามันจับยากเราใช้ช้อนกาแฟช้อนเล็กๆช่วยก็ได้นะคะ ใส่ป้ายลงไป แล้วก็ใส่ดาวประดับด้วยดาว เอา
ใช่
อันนี้สตรอเบอรี่ ต่อไปก็ประดับด้วยดาวนะคะ เพื่อเพิ่มสีสัน เราก็จะมาตั้งวุ้นใสนะคะ ขึ้นตั้งไฟ แล้วก็คนเลย คนจนวุ้นละลาย แล้วค่อยเติมน้ำตาลนะคะ คนไปเรื่อยๆ เมื่อวุ้นละลายนะคะ ก็ใส่น้ำตาลลงไปเพื่อไม่ให้วุ้นใสนี้จืดเกินไปนะคะ ใส่หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็คนต่อ เมื่อน้ำตาลละลายเสร็จนะคะ ให้น้ำตาลละลาย น้ำตาลละลายก็เป็นอันใช้ได้นะคะ แล้วก็ปิดไฟ แล้วก็นำวุ้นใสตัวนี้นะคะ ไปเชื่อมกับ ดอกไม้ที่เราประกอบ ในขณะที่วุ้นใสกำลังร้อนนะคะ เราก็ใช้หลอดนะคะ นำมาเชื่อมเลย นำมาเชื่อมกับ ดอกไม้เพื่อให้ มันจะได้ไม่หลุดนะคะ เชื่อมทุกส่วนที่เราว่ามันไม่แน่น ทำการเชื่อมเลย เพื่อที่ดอกไม้จะได้ไม่เลื่อนหลุดนะคะ อ่า ตรงว่างๆนี้นี่จะเป็นชื่อนะคะ แต่เม่ลัยไม่ได้ใส่ อ่า ก็ให้เราใส่ลงไปชื่อตรงนี้นะคะ เจ้าของวันเกิด อ่า อันนี้แล้วก็เสร็จแล้วค่ะ เชื่อมเสร็จแล้วก็จะได้วุ้นดอกไม้สีหวานๆนะคะ สำหรับงานวันเกิดหรือในโอกาสแสดงความยินดีต่างๆ เป็นยังไงคะ พอทำได้ไหม อ่า ทำง่ายๆนะคะ วัสดุอุปกรณ์พวกฟองดองนะคะ เราสามารถสั่งซื้อได้ใน Lazada หรือ Shopee นะคะ ถ้าถูกใจก็ เม่ลัยฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เม่ลัยด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามชม คลิปในวันนี้ สวัสดีค่ะ